สวัสดีค่ะ พบกับ CMRU Library Channel เนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปี วันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สำนักหอสมุดขอเชิญชวนทุกท่าน มารับชมสื่อการเรียนรู้ของเรากันค่ะ วันนี้พี่ปิ๊วจิตรดามันขีด มีสาระความรู้เรื่อง การค้นหาบทความวารสาร และการหาวารสารบนชั้นมาฝากกันค่ะ วารสารคือสิ่งพิมพ์ชนิดหนึ่ง ที่พิมพ์ออกตามวาระหรือตามกำหนด เช่น รายสัปดาห์ รายปักษ์ รายเดือน ราย 2 เดือน ราย 3 เดือน หรือราย 6 เดือนค่ะ วารสารเนี่ยแบ่งออกเป็นหลายประเภทตามวัตถุประสงค์ของผู้จัดทำเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจไม่ซับซ้อนนะคะ จึงขอยกตัวอย่างวารสารที่พบเห็นได้ในทั่วไป ในห้องสมุดและสถาบันการศึกษาต่างๆนะคะ ได้แก่ วารสารวิชาการ วารสารทั่วไป หรือนิตยสารค่ะ วารสารวิชาการคือวารสารที่นำเสนอเนื้อหาทางวิชาการ อาจจะเป็นองค์ความรู้ใหม่ หรือการค้นพบใหม่ๆ จากการศึกษา การวิจัยในสาขาวิชาชีพ สาขาใดสาขาหนึ่ง หรือหลายสาขา โดยสถาบันหรือหน่วยงานต่างๆ เช่น วารสารวิจัยราชภัฏเชียงใหม่ พิฆเนศวรสาร ส่วนวารสารทั่วไป หรือที่หลายๆ คนเรียกว่านิตยสารนะคะ คือวารสารที่นำเสนอเรื่องทั่วไป ไม่เน้นหนักด้านใดด้านหนึ่ง มีวัตถุประสงค์มุ่งให้คนทั่วไปได้อ่าน เช่น แพรว ชีวจิต สุดสัปดาห์ A Day การสืบค้นบทความวารสารและก็วารสารนะคะ ให้เข้าไปที่เว็บ OPAC ของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถสืบค้นผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก หรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะ เปิดเบราว์เซอร์นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า opac.cmru.ac.th นะคะ แล้วก็คลิก Enter ค่ะ ก็จะพบกับหน้าจอของเว็บ OPAC ของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ในช่อง Single Search ตรงนี้นะคะ เราสามารถพิมพ์ชื่อวารสารนะคะ ชื่อผู้แต่ง ชื่อหน่วยงาน หรือว่าชื่อองค์กรเนี่ยลงในช่องนี้ได้เลยนะคะ ในที่นี้เราขอยกตัวอย่างเป็นนิตยสารชีวจิตละกันเนาะ ก็พิมพ์ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลิก Search หรือกด Enter ได้เลยค่ะ พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ มาดูในส่วนของ Filter Result ค่ะ Filter Result ตรงนี้นะคะ เราสามารถจำกัดการสืบค้นของเราได้นะคะ จะเป็นจาก Author ก็คือชื่อผู้แต่งนะคะ หรือจะเป็นจาก Subject หัวเรื่องนะคะ หรือจะเป็นปีพิมพ์นะคะ Publish Year นะคะ หรือจะเป็น Source Type คือประเภททรัพยากร แล้วก็เป็นหรือจะเป็น Location นะคะ ก็คือเป็นสถานที่ที่เก็บวารสารไว้นะคะ ในที่นี้นะคะเราต้องจำกัดเป็น source type เนาะเพราะว่าเราจะเอานิตยสารกับวารสารนะคะ ซึ่งหากต้องการเป็น บทความเนี่ยให้เลือกเป็น article นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการค้นหาวารสารเนี่ยให้เลือกเป็น serial นะคะ ในที่นี้เราขอเลือกเป็น serial แล้วกันเนาะ เพราะเราต้องการ ดูนิตยสารชีวจิตนะคะ ก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลย พอคลิกไปแล้วนะคะ ก็จะพบกับรายละเอียดทางบรรณานุกรมของชีวจิตนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของสถานที่พิมพ์นะคะ สำนักพิมพ์นะคะ แล้วก็มีปีพศด้วยว่าเก่าสุดคือปีอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีหัวเรื่องเลข ISSN นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าประเภทของแหล่งที่มาก็คือนิตยสารนี้จะเป็นสิ่งพิมพ์ต่อเนื่องนะคะ ก็คือมีการอัปเดตตลอดนะคะ เป็นรายเดือนไปอย่างนี้นะคะ เลื่อนลงมาอีกนิดนะคะ มันดูในส่วนของ item ค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราสามารถดู location กับ collection ของนิตยสารที่เราต้องการได้ ถ้าหากว่าเราต้องการนิตยสารชีวจิตเนี่ยฉบับปัจจุบันเลยนะคะ ฉบับล่าสุดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งล่าสุดของที่ห้องสมุดเนี่ยเป็นฉบับของเดือนพฤษภาคมปี 2566 นะคะ ก็จะอยู่ที่ ชั้น 1 นะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการนิตยสารที่เป็นฉบับเก่าๆเงี้ยค่ะ เราก็สามารถไปดูได้ที่ ห้องวารสารล่วงเวลาชั้น 2 นะคะ ก็จะมีปีเก่าๆอยู่ หรือว่าจะติดต่อพี่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ชั้น 2 ก็ได้ค่ะ พี่เขาก็จะอำนวยความสะดวกเรื่องการหาวารสารปีเก่าๆให้เนาะ มาดูในส่วนของ status ของวารสารนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆแล้วเนี่ย status เนี่ยจะเหมือนกันทุกอันเลยเนาะ ก็คือ use in library only นะคะ แปลว่าวารสารเนี่ยให้บริการเฉพาะภายในห้องสมุดเท่านั้นนะคะ ห้ามนำออกโดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองค่ะ การค้นหาวารสารและบทความวารสารนะคะ ในกรณีที่เป็นวารสารทั่วไปหรือนิตยสารฉบับปัจจุบันเนี่ยสามารถใช้บริการได้ที่ชั้น 1 ค่ะ ส่วนวารสารทางวิชาการจะอยู่ชั้น 2 ค่ะ สำหรับวารสารล่วงเวลาและวารสารเย็บเล่มนะคะ ผู้ใช้จะต้องติดต่อพี่เจ้าหน้าที่เพื่อขอรับบริการก่อนทุกครั้งค่ะ
ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของสำนักหอสมุดเพิ่มเติมได้ที่ www.lib.cmru.ac.th หรือ Facebook Fanpage สำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ขอฝาก LINE Official ของสำนักหอสมุด สามารถสแกน QR Code ได้เลยค่ะ ในตอนหน้าพี่ปิวและทีมงานจะมีความรู้อะไรมาฝากกันนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ